ต้มจืด หน่อไม้กระดูกซี่โครงนะครับซี่โครงหมูดูจานเจครับ ตื่นมาตั้งตี
มีการเติมน้ำครับ
3ต้มหน่อไม้เลย
ขอบคุณค่ะ มีน้ำด้วยเอาค่ะ
ไม่ครับให้แจกครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดน่ากินมาก แบบว่าเนื้อเยอะแล้วแบบคุณภาพสุดๆรสชาติน่าจะดีด้วย แจกกันกินเด้อนี่แม่ซับให้เรา
ครับ เราตามรอยหน่อไม้กันนะครับ
เอาไปเฮ็ดหยังกินกับแซ่บเด้อหน่อไม้นี่แกงใส่ไข่มดแดงก็ได้ แกงจืดก็ได้ใส่กระดูกหมูก็ได้ เอาไปผัดก็ได้
หน่อไม้นะครับ ผ่าครึ่ง ไม้เนี่ยก็ผ่าครึ่งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยปึ๊บ ได้อย่างนี้แล้วเนาะ ก็ซอย ล้างน้ำเพื่อเอาไปต้มต่อนะครับ ล้างสัก 2-3 น้ำก็ได้ เพื่อสะอาด สวยงามเลย เกลือลงไปสัก ช้อน โต๊ะ
Okay.
แล้วก็ใส่ นี่ลงไปเลยนะ สำหรับวัตถุดิบนะครับ ก็จะมี นี่เลยครับ กระดูกหมูนี่เป็นกระดูกซี่โครงนะครับผม นี่แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือหน่อไม้ครับ ยังต้มอยู่ในเตาอยู่ครับ ยังเหลืออีกเยอะหน่อไม้เรา อีกเยอะก็มี ก็สำหรับต่อไปก็จะมีกระเทียมแกะแล้วจานเจเขย่าแล้วเมื่อกี้
โอ้โห คุณเคยนะเรา ไหนนะโชว์ดิโชว์ดิ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
มีคนอซุปนะครับ แล้วก็ พริกไทย เอาไว้โขลกแล้วก็จะมี ข่าแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ผักชีฝรั่งพวกต้นหอมผักชีครับแล้วก็รากผักชีนะครับ ตอนเราโขลกเราได้โขลกรากผักชี
Wow.
โอเคมาลงมือทำกันเลยนะครับ
Okay.
ก็ใส่พริกไทยนะครับ ไทยเม็ดก็ไปโขลกกัน มาลงไปก็ได้ โขลก
เกือบจาม
ก็อย่าลืมใส่แมสนะครับต้องโควิดไทยครับ
เต็มรูจมูกเลย
สดชื่นมาก
เพื่อความอร่อยนะครับของผมจะเน้นพริกไทยครับก็รากผักชีเราล้างเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมหั่นเอาแต่รากเลยเนาะ แต่รากเลย โขลกเข้าไปกับพริกไทยนะครับให้เข้ากัน รากผักชีกับพริกไทยละเอียดเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะใช้กระเทียม ไอติมซอ เทียมบ้านเรานี่ซอ ใส่ลงไปโขลกนะครับให้ละเอียด เมื่อสักครู่ก็จะเห็นท่าปอกกระเทียมของอาจารย์เจไปแล้วเนาะ เป็นไงครับท่านผู้ชม Amazing ไหม
Missing เวอร์
ช่วงนี้โควิดก็ อยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ดูแลสุขภาพครับดูแลตัวเองดูแลคน ที่คุณรักนะครับ
รักทุกคนครับ
เสียไหมรักทุกคนเลยเสียไหม ใส่เกลือลงไปนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตำไปด้วย
อันนี้เกลือใช่ไหมฮะ
ครับเกลือครับไม่ใช่ชูรสเราไม่ใส่ชูรสนะครับแต่ว่าเราใส่รสดี แล้วก็รสดีนะครับผมจะใส่ไป1 ช้อนโต๊ะนะครับ ครับดูจานเจครับ ต
มีการเติมน้ำครับ
ื่นมาตั้งตี 3ต้มหน่อไม้ดูดิ แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าอะไร รากผักชีกับ กระเทียมพริกไทยนะครับที่เราตำไว้ ไปโขลกกันนะครับ ใส่คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าเสร็จนะครับ เราก็คือทิ้งไว้สัก 30 นาทีก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ สักครึ่งชั่วโมง ขนาดใส่หน้ากากอยู่ครับ ยังได้กลิ่นครับหอมมากเลยครับ หอมน่ารับประทานเลยทีเดียว คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสังเกตว่าเริ่มคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ ผมจะใส่ไปไม่หมดนะครับ เครื่องผมจะใส่ไม่หมด เพราะว่าส่วนที่เหลือตรงนี้ผมจะไปใส่หม้อเพื่อต้มไปด้วยครับเนี่ย
Okay.
ผมจะใส่ไปเนี่ยเหลือนี้ประมาณหนึ่ง เราตำเครื่องเยอะมากเหลือประมาณ1 ทัพพีผมจะเก็บไว้ใส่หม้อเพื่อต้ม เห็นว่าเข้าคลุกเคล้าได้พอดีแล้ว
โอ้ หอมทะลุแมสอ่ะ
หอมครับขนาดใส่แมสยังโหเสียไหมบอกหอมทะลุแมสครับ
กินเลยได้ไหมเนี่ย กินเลยได้ไหม
ทะลุแมส ส่วนในหม้อก็จะเตรียมพวก ก่อนจะต้มน้ำเปล่าก็จะใส่พวก ข่าตะไคร้ลงไปนะครับแค่นั้นนะครับแล้วก็เครื่องที่เราโขลกนี่นะครับ ต้มให้น้ำเดือดแล้วก็ตัวนี้ ที่เราแช่ตู้เย็นไว้นี่แหละ นี่คือหมูที่เรา คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันแล้วก็แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็หั่นข่าก่อนนะครับ บรรยากาศดีครับพอเช้ามาแล้วก็บรรยากาศ มะนาวซุปนะครับไปประมาณ3ก้อนนะครับ ข่ากับตะไคร้ ที่ล้างเสร็จแล้วแล้วก็มาใส่เลยนะครับ ทั้งสะนอก้อนนะครับ3ก้อนนะครับ นี่ น้ำน่าจะเดือด อ๋อ ร้อนแล้ว เดือดแล้วครับผม พอตักส่วนที่เป็นน้ำมันออกเสร็จแล้วเราก็จะเอาหน่อไม้มาใส่นะครับ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ทีนี้ ที่ กลิ่นหอมขึ้นมาตัก ใส่ถุง หลังจากที่รอกันมาตั้งแสนนานครับ ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มจืด หน่อไม้สะดุดซี่โครงนะครับซี่โครงหมู ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาต้มจืดขึ้นไปข้างบนกัน แต่ก่อนอื่นแล้วครับวันนี้เราจะไปครัวเจ๊พรกันก่อนนะครับไปทำ
เราได้รับสนับสนุนจากโคเจ๊พรนะครับ ครัวอิ่มอร่อยนั่นเองครับ ก็คือข้าวกล่องจำนวน100กล่องนั่นเองครับ
เพื่อไม่ให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ทานกันนะครับ
ครับ
ไปไปไป ล้างมือด้วยครับพอดี อ่ะอาปาก
<laughs>
100 กล่อง ก็วันนี้นะครับทางร้านเจ๊พรครัวอิ่มอร่อยนะครับก็ได้มอบข้าวกล่องนะครับจำนวน100 กล่อง ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ทางร้านดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า บุคลากรทางการแพทย์นี่เหนื่อย เดือนทางร้านก็เลยมีความยินดีมอบข้าว100กล่องให้แก่ พวกพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ และขอบคุณมากๆเลยที่มีความเสียสละตั้งใจทำงาน แล้วก็พวกพี่ๆน้องๆ ก็มาอุดหนุนตลอด จนเป็นแบบ เหมือนพี่เหมือนน้องกันแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ย
เขินเขินออกไปยัง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ารักสุดๆน่ากินมาก แบบว่าเนื้อเยอะแล้วแบบคุณภาพสุดๆรสชาติน่าจะดีด้วยขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
อ๋อครับได้ครับได้
อะไร
ไม่ครับให้แจกครับ นะครับ ได้ครับได้
ขอบคุณค่ะ
ครับหยิบได้ครับเหลือสองกล่องสุดท้ายแล้ว
อ๋อได้ได้ครับ อ๋อได้ได้ครับ
ครับผม
ครับ
เหลือหนึ่งกล่องครับผม ครับ